ประการที่หนึ่ง บุรุษสตรีที่มีหน้าตาสวยเกินไปสวยงามมากๆพึงระวัง เพราะอะไร ทุกอย่างจะ โฟกัสไปที่เขาทั้งหมดเพ่งไปทั้งหมดเสือสิงห์กระทิงแรดจะเพ่งไปหาคนนี้เขาจะมีอัตตาเกิดขึ้นทั้งหญิงและชายนะไม่ได้ว่าใครนะ แต่เราทั้งหลายชอบเหลือเกินคนสวยคนหล่อใช่ไหมแย่งกันใช่ไหม แต่ในทางหลักของการปฏิบัติพึงพิจารณาไว้ อาจารย์ละคนหนึ่งคนสวยนี่ไม่ได้กินอาจารย์ ไม่รู้เป็นยังไง ถ้าใครสวยจะถอยออกมาเพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นคนความส่วนตัวสูงมาก ไม่ชอบอะไรที่มีใครไปชอบหลายคน แม้แต่ของใช้ก็เช่นเดียวกันนะจะเสียสละ ถ้าของสิ่งนี้มีคนชอบมากอาจารย์เสียสละเลย อาจจะเป็นของดีมากอาจารย์ยอมเอาของที่ไม่ดีมากแต่ได้ส่วนตัวและจะใช้ประโยชน์ให้มากจะดีกว่าดังนั้น หน้าตามิใช่เครื่องตัดสินเป็นบุญของเขาที่รักศีลมาในอดีต ขอให้เอาเรื่องของจิตใจอุปนิสัยเข้ามาแชร์ด้วย อาจจะไม่สวยเต็มร้อยถ้าคนนั้นจิตใจดีนิสัยดีมันแชร์กันได้นะนักเรียนทั้งหลาย ถ้าสวยเกินไปหล่อเกินไปให้พึงพิจารณาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะถ้าข้านิสัยดีใจดีก็โอเค ประการที่สอง ชายหญิงที่เป็นมือขวาหมายถึงว่า เข้าใจคำว่ามือขวาไหมลูก ทุกคนก็มีแต่มือขวานั่น ชายหญิงที่เป็นมือขวาคือเป็นลูกเจ้าพ่อเป็นลูกคนมีอิทธิพลเป็นคนที่มีอำนาจในที่ตรงนั้น ก็พึงพิจารณาเช่นเดียวกัน มิควรที่จะไปตัดสินใจเลือกไปจีบมาเป็นคู่หนึ่งสวยเกินไปหล่อเกินไปสองเป็นมือขวามีอำนาจอิทธิพล สามเป็นคนที่เกี่ยวกับศิลปะนักแสดงที่โดดเด่น นักดนตรีหรือเป็นนักร้องที่เด่นที่ดังที่แฟนคลับเยอะๆก็พึงพิจารณาด้วย ประการที่สี่ชายหญิงที่ไม่มีศีลอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นในสี่ข้อนี้ ให้ทุกคนไปพิจารณาส่วนคำถามที่ถามเมื่อกี้เนี่ยให้จำไว้ว่า อย่าไปล่วงเกินกันก่อน มันเป็นมารเข้ามาหาเรา อดีตโน้นเขาก็เคยมาล่วงเกินเรา นำให้พบเจอกันถึงต้องมีศีลมีการควบคุมเราอยู่ในวัยเรียนเรียนให้จบ ทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน ถ้าเราไปมีคู่จิตมันมีดวงเดียว ก็จะไปพัวพันอยู่กับเรื่องคู่ครอง 100% ก็จะเหลือการเรียนแค่ 10-20 หลายๆอย่างมันจะเพิ่มขึ้นมันไม่ถูกต้องถึงการถึงเวลาเหมือนมะม่วงนี่แหละถ้ายังไม่แก่แล้วเอามาบ่มมันก็สุกไม่อร่อยดังนั้นต้องเพียรรักษาตัวเองวุฒิภาวะ20 ปีขึ้นใช่ไหมบรรลุนิติภาวะมีความพร้อม การเรียนการงานการเงิน ตัวรู้อะไรต่างๆมันจะแก้ปัญหาได้ดังนั้นอย่าเอาแค่ความชอบเป็นใหญ่ให้เอาศีลธรรมเป็นเครื่องวัดด้วย อย่าเผลอไปเด็ดขาดมันจะทำลายทั้งหมดเลย ถ้าในทางพระ ถ้าเผลอไปก็ขาดจากความเป็นพระเลยหมดสิ้นทั้งหมดอยู่มานานแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาก็คือตัดเลยตาลยอดด้วนจบทั้งหมดเลยดังนั้นขอฝากเอาไว้ว่าให้มีสติให้พึงระลึกให้อยู่ในคลองคองธรรมให้ยับยั้งชั่งใจคิดถึงคุณพ่อคิดถึงคุณแม่ครูอาจารย์คิดถึงศีลธรรมและคิดถึงตัวเองในอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะผู้หญิงลูกเราน่าจะเป็นฝ่ายตั้งท้องและไม่มีสิทธิ์จะไปทำร้ายเด็กด้วยมันยาวมันจะพ่วงอีกเยอะๆกรรมขึ้นมาก็ศีลห้าอีกหลายๆอย่าง เอาเป็นว่า ให้ยั้งคิดยั้งทำ มีสติ เรื่องคู่ครองไม่ต้องขนขวายหา ให้นักเรียนทั้งหลายจงจำไว้ว่า ถ้าใครมีบุญคู่กับเราถึงกาลถึงเวลาให้มาเองไม่ต้องแสวงหาถ้าเราไปรีบร้อนจะเจอคู่กรรมคู่กรรมจะมาก่อน จะมาไม่ตรงกาลตรงเวลาหรอกมันจะมาตามกรรมที่เราขนขวายหานั่นแหละยังเรียนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไปเรียกร้องขนขวายหาคู่กรรมจะมาก่อน คู่บุญคู่บารมีจะมาทีหลังแต่ถ้ารอได้ รอเป็นก็เห็นความสำเร็จได้ดังนั้นไม่ต้องขนขวายหาให้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ใครเป็นคู่บุญถึงกาลถึงเวลาให้มาพบกันรับรองไม่อยู่คนเดียวหรอกหายากที่จะอยู่คนเดียวถ้าไม่มีบุญจริงๆมีคู่ทั้งหมดแหละที่นี่รอนะ รอเป็นก็เห็นความสำเร็จได้อย่าใจเร็วด่วนได้พระอาจารย์เตือนแล้วนะตัวใครตัวเรานะช่วยไม่ได้นะ แต่ให้คำปรึกษาได้พระอาจารย์นี่ไม่ใช่คนอื่นไกล มาอยู่รอพวกเรา10 กว่าปี เพื่อจะมาบอกมาคุยสร้างวัดสร้างวาอยู่ลำบากมากบิณฑบาตสวดมนต์รออะไรรอต้นกล้าต้นธรรมที่จะบอกกล่าวสิ่งนี้แหละ ดังนั้น กับครูอาจารย์กับพ่อกับแม่กับพระคุณเจ้าอย่าเกรงใจมีสิ่งใดปรึกษาผู้ที่เหนือกว่าเราถ้ามีปัญหาปรึกษาคนที่เสมอกันหรือต่ำกว่าก็จะกอดคอกันลงหลุมแต่ถ้าเราไปปรึกษาครูอาจารย์ที่มีวุฒิภาวะมีความรู้มีตัวรู้ประสบการณ์วิชาการหลักการหรือพระคุณเจ้าก็จะมีหลักธรรมให้เจ้าทั้งหลายก็จะออกจากปัญหานั้นได้โดยพลิกนิดเดียวพลิกนิดเดียวปัญหากับปัญญาอยู่แค่นี้เนี่ยปัญหาในมือความปัญญาก็มือหงาย ถ้าเราปรึกษาครูบาอาจารย์หรือคนที่เก่งกว่านี่นิดเดียวปัญหาเราจะเป็นเรื่องเล็กน้อยทันทีเราจะเกิดแสงสว่างเกิดปัญญาพอเกิดปัญหาหัวใจมืดใช่ไหมลูก มืดดำ black heart หัวใจดำแต่ถ้าเราเป็นปัญญานี่ light heart หัวใจสว่างไสวมีเรื่องสิ่งใดก็ฝ่าฟันได้ connection เราจะดีมากขึ้นทางลาดชันอุปสรรคผ่านได้หมดเลยดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ ตัวเราอยู่ที่ครูอาจารย์ผู้ให้ความรู้พ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาและพระคุณเจ้าผู้มีวิชาทางธรรมอนุโมทนา
สาธุ